โรคนี้คือน่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมากผมพูดตรงนี้เลยว่าน่ากลัวมากถ้าเป็นแล้วนะครับถ้าเป็นแล้วโอกาสรักษาหายแทบไม่มีอาการแบบว่าเคยเห็นไหมฮะ อยู่ๆแล้วซีดขาวไปเลยหน้านี่ขาวตัวซีดตูดไม่มีแดงหัวปีกไม่มีแดงซีดขาวแต่ติดกันทางไหนรู้เปล่าติดกันด้วยเลือดเหมือนโรคเอดส์อะที่ใช้เข็มร่วมกันอะ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้ผมลือครับ ก็วันนี้ ไปรับรู้เรื่องบางเรื่องมาครับก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมอะโชคดีที่ได้ รู้เรื่องนี้มาแล้วก็แก้ปัญหาทันนะครับแก้ปัญหาทัน ก็คือเรื่องไก่หน้าซีด นะครับเรื่องไก่หน้าซีดเดี๋ยวส้มเดี๋ยวแดงน้ำจืดเนี่ยแล้วก็ทำให้เราสูญเสียพ่อไก่ไปก็หลายตัว หรือไก่ตัวดีๆไปก็หลายตัวด้วยเหตุผลเนี่ยแล้วเราก็เอายาสารพัดนะไม่ว่าจะเป็นยาฉีดยากินยาบำรุงนะครับต่างๆที่มีอยู่ใน ท้องตลาดเนี่ยมาให้เขามันก็ไม่ดีขึ้น นะครับอาจจะดีขึ้นนิดนึงแล้วก็เป็นไปอีกนะครับ ทีเนี้ยประเด็นมันก็คือว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันคือโรคอะไรสาเหตุมาจากอะไร จนนะครับจนผมก็ไม่เคยคิดเคยฝันว่าชีวิตหนึ่งผมเนี่ยจะได้เอาไก่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลสัตว์ ครับแห่งหนึ่ง นะครับโรงพยาบาลสัตว์แห่งไหนอ่ะเขาก็ เป็นโรงพยาบาลสัตว์ที่ขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับ ในภาคเหนือเลยแหละนะครับขึ้นชื่อเรื่องการดูแลสัตว์การอะไรเงี้ยฮะไปถึงเขาก็ขั้นตอนแรกเลยเขาทำเหมือนคนนะเขาเจาะเลือดก่อน เจาะเลือดตรวจอุจจาระนะครับว่าไก่ตัวนี้ป่วยเป็นอะไรมาสาเหตุมาจากอะไรนะครับก็ ปรากฏว่า ตรวจเลือดตรวจพยาธิ เนี่ยพยาธิในอุจจาระก็มีเยอะนะครับพยาธิต่างๆเลยเนี่ยแสดงว่าพยาธิในลำไส้เนี่ยมีเพราะเราก็ลืมเรื่องการถ่ายอยู่ถ่ายยาไก่ไป สองนะครับในเม็ดเลือดเนี่ยในเลือดเนี่ยก็มีพยาธิเม็ดเลือดเข้ามาอีก โรคนี้คือน่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมากผมพูดตรงนี้เลยว่าน่ากลัวมากถ้าเป็นแล้วนะครับ ถ้าเป็นแล้ว โอกาส รักษาหายแทบไม่มี นะครับแต่อย่าเพิ่งตกใจนะ อย่าเพิ่งตกใจโอกาสรักษาหายแทบไม่มีใช่รักษาไม่หายครับโรคนี้คุณหมอบอกแล้ว รักษาไม่หายแต่สามารถควบคุม ไม่ให้มันลุกลามหรือไม่ให้มันกำเริบได้ ครับในที่นี้ก็คือไก่ตัวนั้นต้องกินยาตลอดชีวิต ดูแลเข้าไปตลอดชีวิตเพราะโรคนี้ไม่มีทางรักษาหายหมอบอกนะครับยังไม่มียาที่จะรักษาหายนะครับ เขาจะหลบอยู่ในตัว ไก่เนี่ยเหมือนกันกับ โรคที่ รอโจมตีเมื่อภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับเมื่อร่างกายไก่อ่อนแอโรคนี้จะเข้ามาซ้ำเลยเขาจะฝังในตัว ไก่ตัวนั้นๆนะครับ พยาธิเม็ดเลือดเนี่ยน่ากลัวมากนะครับ วิธีการรักษานะครับก็คือกินยาฆ่าเชื้อพยาธิเม็ดเลือดนะครับแล้วก็พยาธิเม็ดเลือดก็จะตายไปแล้วไก่ก็จะกลับมาแดงภายใน3วันเลย นะครับกลับมาแดงเป็นปกติเลยภายใน3วันเลยครับ นะครับ กลับมา แต่ทีนี้นะครับ เราก็ต้องคอยดูแลเขานะถ้าอาการแบบว่าเคยเห็นไหมฮะ อยู่ๆแล้วซีดขาวไปเลยหน้านี่ขาวตัวซีดตูดไม่มีแดงหัวปีกไม่มีแดงซีดขาวนี่ยังไม่อมส้มอมหวานนะเอ้ยไม่ยังไม่อมส้มอมแดงนะคือขาวไปเลยครับคือขาวไป มองแล้วแบบเฮ้ยแห้งไปเลยแล้วก็จะกินอาหารได้น้อยลงนะครับแล้วก็จะกินน้ำเยอะนะครับกินน้ำเยอะอาการซีดขาวไปเลยนะครับ ทีนี้ให้แล้ว ถ้าอยากสันนิษฐานว่าเขาเป็นโรคนี้ไหมในขั้นแรกเลยนะฮะ ให้เอามือจับที่หัวใจเขาดู หัวใจเขาจะเต้นแรง เขาจะเต้นเร็วขึ้นนะครับตุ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 บแหละนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะเขาจะหัวใจเขาจะสูบฉีดเลือดนะครับไปเลี้ยงในส่วนต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดอาการเป็นตะคริวขึ้นนะครับนั่นซึ่งหมายความว่านะครับ เม็ดเลือดแดงเนี่ย มันต่ำมากนะครับมันไม่พอที่จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆมันเลยต้อง ไก่ก็จะเกิดอาการช็อกแล้วก็ตายไป นะ นี่คือสาเหตุที่ ทำให้พ่อไก่หลายๆตัวเนี่ยหรือไก่ตัวเก่งหลายๆคนเนี่ยเป็นแล้วก็ สูญเสียไปนะครับเสียหายไปนะครับบางคนเนี่ยซื้อไก่มาเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าไก่ตัวนี้เป็น ติดเชื้อนี้อยู่มีพยาธิเม็ดเลือดอยู่นะครับเพราะมันไม่แสดงอาการถ้ายังไม่อ่อนแอ นะครับหรือเครียดหรือสภาพอากาศปิด เปลี่ยนหรือเกิดป่วยเนี่ยมันจะซ้ำทันทีเลยครับน่ากลัวมันฝังอยู่ในตัว นะครับแล้วถ้าไม่รู้เนี่ยรักษาไม่ทันเนี่ยลุกลามปุ๊บเนี่ย ลุกลามแบบ เขาเรียกว่าเป็นระยะที่3ที่4ไปแล้วเนี่ย มันแทบที่จะ เอากลับมาให้เป็นปกติเนี่ยยากมาก นะครับ นี่ก็คือความอันตรายของ โรคนี้ผมว่าหลายคนเนี่ย อาจจะรู้แล้วหลายคนอาจจะมองว่า รู้อยู่แล้วนะครับบางคนก็อาจจะเพิ่งรู้เหมือนผม ผมก็เลี้ยงไก่มาเป็น10ปีผมก็เพิ่งรู้ นะครับปกติหน้ามันซีดๆก็ให้ยาบำรุงที่มีวิตามินที่เป็นบูสที่เป็น สมุนไพรเข้าไปมันก็กลับมาหน้าแดงแล้วเลือดก็ฝาดนะครับแต่พวกนั้นนะมันไม่ตรงจุดมันเหมือนกับไปเติมสิ่งที่ไอ้พยาธินี่มันกิน พอมันกินพอแล้วก็กลับมา ร่างกายผลิตเม็ดเลือดผลิตเลือดได้มันก็กลับมาแดงแต่มันไม่ได้เข้าไปกำจัดไอ้พยาธิตรงนี้หรือบางตัวก็ไม่ได้เป็นโรคนี้บางตัวก็ขาดวิตามินขาด สารอาหารหรือไม่ได้ถ่ายอยู่ถ่ายยานะครับพยาธิเยอะอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ตัวที่ไปกินเม็ดเลือดแดงนั่นก็สามารถที่จะใช้ยาตัวนั้นได้ซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยถ้าเราไม่เจาะเลือดนะครับทีนี้คุณหมอก็ให้ยามาครับ ให้ยามาก็ปรากฏว่าดีขึ้นดีเลยนะครับดีขึ้นดีเลยนะครับแล้วก็ เราก็ ไปหาตัวยาเนี่ย ซึ่งถ้าซื้อที่โรงพยาบาลนะมันค่อนข้างที่จะราคาแบบ เอาสูงมากนะครับแพงกว่าคนอะแพงกว่ายาคนอะซื้อมาจากโรงพยาบาลเราก็ไปหา ยาที่กำจัดตรงเนี้ยเรารู้แล้วนะว่าไอ้โรคนี้มันมีอยู่จริงมันมีอยู่นะครับมีอยู่จริงแล้วมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ไก่เป็นแบบนี้จริง เราก็ไปหามานะครับไปหามาจนเจอ นะครับ ยาที่จำกัดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอามาทดลองกับไก่ในฟาร์มดูว่า นะครับไอ้ตัวเนี้ยหน้ามันซีดๆส้มๆเนี่ยไม่ค่อยแดงออกจืดๆจางๆเนี่ย เอาให้อะไรก็ไม่หายแล้วเนี่ยลองเอาให้ตัวนี้ดูพอให้ตัวนี้กินปุ๊บ 2-3 วันติดต่อกัน3 วันถึง4 วันเนี่ย ให้กินปุ๊บกลับมาหน้าแดงเหมือนไก่หนุ่ม ขึ้นฝูงใหม่ๆเปี้ย แสดงว่า คุณโชคดีแล้วไก่คุณเป็นพยาธิเม็ดเลือดเป็นโรคที่คุณรักษาไม่หาย ไก่คุณต้องกินยาตัวนี้คุณต้องติดซุ้มไว้ตลอดชีวิต นะครับแล้วนะอันนี้ไม่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ไม่ติดกันทาง น้ำไม่ติดกันทางขี้นะครับไม่ติดกันทางขี้แต่ติดกันทางไหนรู้เปล่า ติดกันโดยเลือดเหมือนโรคเอดส์อะที่ใช้เข็มร่วมกันอะนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาเข็มมาจิ้มไอ้ตัวเนี้ย นะครับจิ้มไอ้ตัวที่เป็นพยาธิเม็ดเลือดเนี่ยแล้วไปจิ้มตัวดีต่อโอกาสที่จะติดพยาธิเม็ดเลือดเข้าไปแล้วนะครับติดโรคนี้เข้าไปแล้วนะครับหรือไก่ตัวนั้นขังอยู่ใน ซุ้มเลี้ยงคุณแล้วไม่ได้กางมุ้งยุงมากัด ลิ้นไรเห็บมากัดนะครับแล้วไปกัดตัวอื่นต่อ ไก่ตัวนั้นก็มีโอกาสติดแล้วอยู่ดีๆพออากาศมันเปลี่ยนหรือกระทบโรคอะไรนิดหน่อยมันก็จะออกนะครับนั่นหมายความว่าคุณฟาร์มคุณได้รับการฝังโรคนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็ถือว่าแสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการป้องกันหรือคนที่กำลังจะทำฟาร์มใหม่จะได้เปรียบ นะครับจะได้เปรียบนะครับแล้วมันมีวิธีกำจัดป้องกันอยู่ในคือตัวยาที่ กินฆ่าพยาธิเม็ดเลือดก่อนที่มันจะระบาด ไปเนี่ย นะครับมันสามารถกดไอ้ตัวนี้ไว้ได้นะครับก็ เราก็เจอยาตัวนั้นแล้วเราก็ให้กลับมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง โรคหนึ่งที่พึงระวังนะครับพึงระวังไว้นะครับแล้วควรที่จะรู้ให้ได้ว่าฟาร์มเรามีติดตรงนั้นตรงนั้นไหมนะครับแล้วก็กด มันให้อยู่ นะครับกดมันให้อยู่แล้วก็พยายามที่จะอย่าให้ไก่โดนยุงกัดหรือให้มันเผยแพร่ไปทางแม่พันธุ์ หรือ ต้อง นะครับ ให้ยาควบคุม มันในปริมาณที่เพียงพอนะครับมันก็จะทำให้เราทำไก่ได้มีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้จักระแวดระวังมากขึ้นผมว่านี่เป็นการพูดถึงการ ระบบการดูแลฟาร์มอีกอย่างนะการดูแลโรคในฟาร์มอีกอย่างนะที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาและหาสาเหตุมาให้ได้นะครับไม่มีใคร ที่สามารถรู้โรคไก่ได้ นะครับ โดยการคาดเดาบางคนอาจจะใช้ประสบการณ์นะครับแต่ถ้าจะให้ชัวร์จริงเจาะเลือดตรวจขี้ตรวจน้ำลาย3อย่างนี้รู้หมด นะครับว่าไก่คุณเป็นอะไร นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อีกหนึ่งหน้าซีดนะครับไม่ใช่ต้องบำรุงแต่วิตามิน ตัวนี้ก็คือสำคัญนะเพราะเราเป็นกันเยอะ ไอ้หน้าเดี๋ยวจืดเดี๋ยวแดงเดี๋ยวส้มเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะฝากไว้ว่าเฮ้ยมีอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งนะลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็ลองไปหาอยู่ยากันมาถ้าวันไหนผมมี นะครับหรือ ผมสามารถนำมาได้นะครับหรือสามารถนำมาได้ ผมจะมา แบ่งปันให้แล้วก็มานำเสนอให้นะครับว่าเป็นตัวไหนใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ยามันก็มีหลากหลายแบบหลายขนาดหลายราคาหลายคุณภาพนะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าแต่เรารู้แล้วแหละว่าสาเหตุมันจะมาจากตรงนี้นะครับไม่ต้องมาซื้อที่ผมไม่ต้องมาสั่งที่ผมหรือใครไม่รู้ก็โทรมาปรึกษาได้ว่าเป็นตัวไหนตัวไหนลองเอาไปทดลองใช้กันดูหรือมีติดซุ้มติดฟาร์มไว้เนี่ยผมว่าเนี่ยพอออก ส้มๆเหลืองๆออกชมพูนิดๆเนี่ย ยัดเลย แล้วก็บำรุงด้วยวิตามินไป ผมว่าอยู่ คงไม่เกินกว่านี้หรอก นะถ้ามันไม่โดนอย่างอื่นนะครับถ้ามันไม่โดนช้ำนงช้ำในก็ ลอง ใช้ตัวนี้ดูผมว่าคุมพยาธิเม็ดเลือดกับบำรุงไอ้วิตามินเนี่ยผมว่าน่าจะเอาอยู่นะโรคหน้าซีดเนี่ยน่าจะจบตรงนี้แหละครับหรือไอยาที่จะทำให้ไก่หายหน้าซีดเนี่ยผสมยา ผสมตัวยารักษาพยาธิเม็ดเลือดเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ ควบคุมทั้งบำรุงในวิตามินที่มันต้องการแล้วก็ทั้งกำจัดเชื้อโรคที่จะไปทำให้มันซีดได้เนี่ยผมว่าครบเครื่องหรือไม่ก็ต้องหาตัวที่มันควบคุมให้ได้นะครับตัวที่ผลิตภัณฑ์ที่ไปควบคุมให้ได้มีติดฟาร์มไว้ผมว่าได้เปรียบหรือใครที่มีตัวไหนใช้แล้วดีก็แนะนำเข้ามาได้นะครับจะได้มาทดลองกันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและเป็นอีกหนึ่งทางรอด และเป็นอีกหนึ่งทางป้องกันสำหรับเพื่อนๆสมาชิกอยากทำฟาร์มก็คลิปนี้ก็คงได้สาระได้ความรู้นะผมว่านะครับไม่ได้เป็นคลิปขายของนะครับไม่ได้ มาโปรโมทผลิตภัณฑ์ไหนๆนะครับแต่ตัวผมก็ยังอยู่ในห้วงทดลองใช้อยู่แต่ผมว่ามันได้ผลดี นะเดี๋ยวนี้ไก่ปัญหาเรื่องไก่หน้าซีดหายไปเยอะเลย นะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างนี้ครับสวัสดีครับ